แต่ว่า Robo Advisor นะครับผมจะไม่มีส่วนของอารมณ์ความรู้สึกหรือว่าประสบการณ์เดิมๆที่เคยเกิดขึ้นมาตัดสินใจการลงทุน โชคดีมากๆครับ ตอนนี้ Robo Advisor เรายังไม่มีการเก็บค่าธรรมเนียมจากตรงนี้เพิ่มเติม ก็ถือว่านักลงทุนหรือว่านักลงทุนมือใหม่ที่สนใจได้รับประโยชน์ตรงนี้ไปเต็มๆเลยครับ สวัสดีครับ ผมต้องจาก FINNOMENA ครับสำหรับนักลงทุนมือใหม่ที่รู้อยู่แล้วนะครับว่า robo advisor คืออะไรทำหน้าที่ยังไงครับ แต่ว่าก็ยังลังเลอยู่ว่าจะใช้ดีหรือเปล่า ในคลิปนี้นะครับผมจะพาพูดถึง ห้า เหตุผลนะครับผมที่ robo advisor ดีกว่าที่ปรึกษาด้านการลงทุนที่เป็นมนุษย์ครับผม ข้อหนึ่งครับ เลือกลงทุนในพอร์ตที่คุณภาพดี นักลงทุนส่วนใหญ่นะครับผมจะได้คำแนะนำจากนักวิเคราะห์ที่ใช้ข้อมูลและประสบการณ์ในอดีต ในการตัดสินใจเลือกพอร์ตการลงทุนให้กับเรา ซึ่งไม่ตรงกับเป้าหมายในการลงทุนของผู้ลงทุน โดยมุ่งหวังที่ผลตอบแทนเพียงอย่างเดียว แต่ robo advisor ครับจะเลือกแต่พอร์ตคุณภาพดีที่ตรงกับเป้าหมายของคุณนั่นเองครับ และข้อสองครับไม่มีอารมณ์เข้ามาเกี่ยวข้อง มนุษย์อาจใช้สัญชาตญาณในการลงทุนแบบเดิมๆ ข้อมูลแบบเดิมๆ ทำให้อาจเกิดความเสี่ยงได้ครับผม หรือว่าสภาพตลาดที่เกิดขึ้นใหม่ในอนาคตไม่พร้อมรับมือในจุดนั้น แต่ว่า robo advisor นะครับผมจะไม่มีส่วนของอารมณ์ความรู้สึก หรือว่าประสบการณ์เดิมๆที่เคยเกิดขึ้นมาตัดสินใจการลงทุน แต่จะเลือกการลงทุนจากการเรียนรู้สภาพตลาดณตอนนั้นเลย ซึ่งเป็นข้อดีของการใช้ robo advisor ที่จะเข้ามาเลือกพอร์ตการลงทุนให้กับนักลงทุนได้นั่นเองครับ ข้อสามครับ เลือกแต่กองทุนที่มีค่าธรรมเนียมต่ำ ในส่วนของ robo advisor เองจะเลือกแต่กองทุน อี ที เอฟ ที่มีค่าธรรมเนียมต่ำทำให้เราได้ผลตอบแทนที่สูงขึ้นตามมานั่นเองครับ ซึ่งก็เป็นข้อดีของ robo advisor ที่เราเลือกมาให้คุณครับ ข้อสี่ครับ ค่าธรรมเนียมการจัดการกองทุนที่ต่ำลงครับ สำหรับในต่างประเทศนะครับผมบริการด้าน robo advisor ก็ยังมีการเก็บค่าธรรมเนียมอยู่บ้าง แต่ก็ยังถูกกว่า Financial Advisor ที่เป็นผู้แนะนำการลงทุนที่เป็นมนุษย์อยู่นั่นเองครับ ย้อนมาที่ไทยเราครับผม โชคดีมากๆครับ ตอนนี้ robo advisor เรายังไม่มีการเก็บค่าธรรมเนียมจากตรงนี้เพิ่มเติม ก็ถือว่านักลงทุนหรือว่านักลงทุนมือใหม่ที่สนใจได้รับประโยชน์ตรงนี้ไปเต็มๆเลยครับ และข้อห้าครับผมประหยัดการเสียภาษีครับ ในภาวะที่ตลาดผันผวนครับผม robo advisor สามารถขายหรือว่าสับเปลี่ยนกองทุนที่อยู่ในหมวดสินทรัพย์เดียวกันได้ เพื่อหลีกเลี่ยงการขาดทุนทางภาษีทำให้ได้รับผลตอบแทนที่มากขึ้นนั่นเองครับ robo advisor ครับผมอาจจะไม่เก่งเท่ากับนักลงทุนผู้เชี่ยวชาญในหลาย ๆ ด้าน หรือว่าที่ปรึกษาด้านการเงินที่มีความสามารถสูง ๆ แต่ในระยะยาวแล้วครับผมจากการทดสอบย้อนหลังมา robo advisor จะให้ผลตอบแทนโดยเฉลี่ยในระยะยาวได้ดีกว่าที่ปรึกษาด้านการเงินที่เป็นมนุษย์ครับ และในวันนี้ครับผม เรามีพอร์ต สอง พอร์ตมาแนะนำให้รู้จักกันกับโปรแกรมของ robo advisor หนึ่ง First Million นะครับสำหรับนักลงทุนที่อยากจะมีล้านแรก เงื่อนไขขั้นต่ำครับผมลงทุนครั้งแรกเพียง ห้าพัน บาท และครั้งต่อไป สองพันห้าร้อย บาทครับ เหมาะกับคนที่ต้องการมีเงินสะสมเป็น หนึ่ง ล้านบาทแรกของตัวเอง และพอร์ตที่ สอง ครับผมพอร์ต Gold สำหรับผู้ที่มีเป้าหมายระยะยาว ไม่ว่าเป้าหมายของคุณจะเป็นอะไร และคุณต้องการที่จะ ดี ซี เอ หรือว่าซื้อเป็นระยะยาวเข้าไปทุกเดือนทุกเดือนนะครับ เช่นอยากจะมีบ้านเป็นของตัวเอง อยากจะมีรถสักคันหนึ่ง หรือว่าอยากจะเก็บเงินไว้ใช้ยามเกษียณท่องเที่ยวต่างประเทศ ก็ทำได้เช่นกันครับ และสำหรับพอร์ต Gold ครับผม เริ่มลงทุนครั้งแรก สองหมื่น บาทครับ และครั้งต่อไปเดือนละ ห้าพัน ครับผม และถ้าหากอยากสัมผัสการลงทุนผ่าน Robo Advisor นะครับผม อย่าลืมดาวน์โหลดนะครับแอปพลิเคชัน FINNOMENA ครับ และสำหรับ อี พี หน้านะครับผม เราจะพาไปดูกันต่อนะครับว่า Robo Advisor นะครับผมเหมาะกับคนที่ไม่มีเวลาจริงหรือเปล่า ยังไงฝากติดตามกันด้วยครับ ขอบคุณครับ